สงกรานต์ หย่อนซีนน่ารักคู่แมทไม่วายแซวแฟน หัวไม่แดงไม่มีแรงเดิน เรียกได้ว่าเป็นการเปลี่ยนลุคที่ทั้งร้อนแรงและแซ่บซ่าฉีกไปจากทุกลุคที่เคยมีมาสุดๆ สำหรับนางเอกสาวแมทภีรนีย์คงไทย ที่ล่าสุดลุกขึ้นมาหั่นผมสั้นประบ่า แถมยังย้อมสีแดงเพลิงเป็นเงือกน้อยแอเรียล ซึ่งหลังจากที่สาวแมทได้เผยลุคใหม่สุดทัดใจให้แฟนๆได้ยลโฉม ผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัวไปแล้วนั้น เหล่าเพื่อนพ้องและแฟนคลับต่างพากันฮือฮาและชื่นชมความสวยเปรี้ยวแซ่บแบบครบรสของนางเอกสาวกันสนั่น รวมไปถึงหวานใจหนุ่มอย่างสงกรานต์เตชะณรงค์ก็ไม่วายแซวลุคใหม่สุดไฉไลของสาวเจ้าอีกด้วยอย่างล่าสุดหนุ่มสงกรานต์ก็ได้เผยภาพคู่ร่วมเฟรมกับสาวแมทโดยเจ้าตัวนั้นสวมสูทสีแดงแมทกับสีผมของหวานใจลงในอินสตาแกรมส่วนตัวพร้อมกับระบุแคปชั่นแซวว่าหัวไม่แดงไม่มีแรงเดิน